สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่ผมไม่คออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ผมจะมาเปิดบล็อก Pokemon Sun and Moon เป็นเซต A กับเซต B 2บล็อกนี้ออกมานานแล้วแหละ มันไม่ใช่บล็อกล่าสุดแต่ว่ามันจะมีของแพงอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชม ซึ่งแพงที่สุดที่หาได้ก็คือจากกล่องเซต B นี่แหละ ราคาประมาณ 25,000 ต้องขออภัยที่กล้องอาจจะไม่ชัดมาก เพราะว่าผมลืมกล้องไว้ที่บ้านแคมป์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในรอบนี้นะ ผมก็จะมาเปิดคำๆไม่รู้จะเกลือหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆกล่องที่เปิดมาคือแบบผมค่อนข้างเกลือเลยนะเว้ยท่านผู้ชมเอาล่ะเรามาเริ่มจากเซต B กันก่อน Sun Moon Double Burst เริ่มที่เซต B กันก่อนนะครับบล็อกโปเกมอนหาได้ที่ร้าน NX Gallery นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมมาเริ่มจากซองแรกกันก่อน Sun Moon Double Burst ผมจะแก้เคล็ดด้วยการ สับซอง คล้าๆกันไปมาครับซองแรก เปิดพิธีซองแรก Tag Team อ๋อเก่งก้าว่ะ ได้เก่งก้าท่านผู้ชม พอได้อยู่ แต่เราแยกพวก Tag Team GX อะไรงี้ไว้นะบล็อกนี้จริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็น GX กับ Tag Team เนาะผมว่าบล็อกมันเกะกะไปหน่อยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ครับแล้วผมจะแยก Energy ไว้ผมขี้เกียจมาจัดทีหลัง มาครับซองที่2ไปแบบรวดเร็ว เราไม่ต้องอธิบายอะไรมากเพราะว่าเราเปิดมาหลายคลิปแล้วนะครับแล้วแต่ละคลิปที่ได้มาก็แบบเฮ้ยการ์ดงอนิดนึงอ่ะชิบหายละไม่เป็นไรดีนะเป็นใบหน้าที่งอเข็มปิด ใบนี้ดีอยู่สายดำ ไว้ใช้กับ ชุดล่าสุดได้นะครับเราแยกเทรนเนอร์ไว้อย่างงี้2 3 2 3ทำไมผมรู้สึกว่าวันนี้มันดูแบบกล่อยๆมันดูเหมือนไม่ค่อยจะมีดวงเลยวะรอบเนี้ยโอ้โหขอบไม่มีแววเลยโอ้ยได้เตาอิฐยักษ์ใช้ได้ คืออย่างน้อยเราก็ได้ใบที่แบบว่าคนเขาใช้กันอะ ยังพอแบบเป็นรางวัลปลอบใจได้นะที่ผมหาเลยก็คือตัวเลซิลัมลิซาดอน แบบ holo rare แบบ shiny เลย ถ้าได้ขึ้นมามีกรีดลั่นบ้านแต่เขาบอกว่าโอกาสออกน้อยมากนะมา ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชม คือแบบไม่มีอะไรจริงๆอ่ะดูดิ <laughs> แยก energy ไว้ นี่แยก energy ไว้ก่อน มีลิซาโด จริงๆลงมาได้กล่องได้แหละมา ไหลไปเรื่อย ขอบฟลอยการ์ดเทรนเนอร์เทรนเนอร์อะไรวะอย่างน้อยถ้าฟลอยขอบงี้ผมว่าแมรี่ปะวะเหมือนจำได้ว่าเป็น โอ้ไม่ใช่ อาเซโรล่าวะ ใครเนี่ยคุณเป็นใครนำ pokemon ฝ่ายเราหนึ่งตัวที่มีตัวนับ damage วางอยู่กับการทั้งหมดที่มีกับเครื่องมือ ผมไม่ได้ใช้อ่ะตัวเนี้ยไปครับไหลไปเรื่อย นี่ซองที่เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 ซองที่6แล้วเอ้ยผมเห็นขอบแต่เมื่อกี้เห็นเขียวๆอ่ะผมว่าเป็นธาตุพืชแน่เลยเนี่ยดูดิขอบเขียวๆแบบนี้อ๋อผมรู้แล้วตัวอะไร เทคากุยะนั่นเองนะครับ ออกมาให้ได้ลุ้น ไปซองต่อไป เปิดมาปั๊บ เทรนเนอร์อะไร อ๋อ คืออันเนี้ยผมมีประมาณแบบ10ใบได้แล้วอะ ทั้งคือแบบลกมาก ควรเอาไปปล่อยขายบ้างนะครับ บล็อกที่ผมเปิดเยอะที่สุดก็น่าจะเป็น Sun Moon Double Burst Set B แล้วแหละ จริงๆนะ ปั๊บ พลังงานเก็บไว้ก่อนเลย ไม่มีอะไรครับ เค็มตามเคยปะเนี่ยฮะ เค็มตามเคยหรือเปล่า ไป โอ้ขอบแบบนี้เป็นแค่แรธรรมดา สีแดงเหรอ อะไรอ่ะอ๋อวินดี้นะครับได้ผลึกไฟผลึกไฟนี่พอปลอบใจได้อยู่ อย่าเพิ่งหมดหวังครับ จงอย่าหมดหวัง เดี๋ยวยังไม่เจอ shiny เลยนะ เวลาผมเปิดทุกบล็อกเนี่ยผมจะเจอ shiny อย่างน้อย1ใบนะครับ โอ้โหพี่สาวแห่งโปเกมอนเซ็นเตอร์ฮิล60แต่ผมไม่เคยได้ใช้เลยนะใบนี้ไม่ค่อยเห็นใครเขาใช้ด้วยแต่ผมคิดว่ามันเป็นใบที่ดีนะ มาครับอยู่ไหนวะอ๋อ ปั๊บเห็นนะขอบแรธรรมดาเป็น R O No No ซูซูรุตอะไรอย่างเนี้ยใจเย็นทุกคนมันยังไม่ถึงครึ่งบล็อก มันต้องมาเชื่อผม มันต้องมาแน่ๆ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมผมไม่ค่อยเห็นใบนี้เลยวะถ้าไม่ค่อยเห็นก็แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้ไงใช่ไหมฮะ ไปครับซองต่อไปฮึบ ไป Energy เอ้ยได้ tag team ว่ะ คุณเราได้ tag team เราได้ tag team tag team อะไรวะ ลุ้นจากธาตุกันดีกว่า ลุ้นจากธาตุกันดีกว่า ธาตุ อ๋อ นี่คือตัวอะไร กราเบียสกิราติน่า ผมเห็นอยู่แค่แบบรอบสองรอบนะที่เล่นออนไลน์ มันหลอกให้เราดีใจน่าจะพอได้หลายร้อยอยู่นะ มันก็เกินไป แสดงว่าเราใช้ดวงกับบล็อกนี้หมดแล้วไปจีไฟฟ้าไปก่อนเลยฮันแน่ ผมว่าใบนี้แหละอาจจะเป็น shiny ว่ะ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> เอลฟุน ตัวนี้ผมก็มีเยอะแล้ว ครับไปต่อไปเฮ้ย ซาเดล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่ผมแกะมา น่าจะขึ้น 500-600 ซองได้เนี่ยผมเพิ่งรู้อยู่อย่างหนึ่งครับว่าใบแรกจะเป็น Energy เสมอ บ้าจริงๆกู มีเทรนเนอร์ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้น ซองนี้แหละผมว่ามาชัวร์ <laughs> เฮ้ยได้ช่างเชื่อมได้ลิซาดอนด้วย ใช้ได้ นี่ไงฮิโตะคังเงะก็ได้มีคนเก็บเยอะอยู่นะครับ พวกลิซาดอนฮิโตะคังเงะอย่างน้อยก็ใบละ 40-50 บาทพอได้อยู่ ลองต่อไปครับ ตัวหน้าซองเนี่ยมาได้แล้ว อ๋อ อ๋อ นี่น่าจะถึงครึ่งแล้วนะ น่าจะถึงครึ่งละ สุ่มหยิบแบบมั่วๆ เริ่มจากอันกลางก่อนเลย แกะอะไรของกูเนี่ยเอ้า ปึ๊บ มิวทู มีเยอะมากแล้วเนี่ยมิวทูเนี่ย อันนี้ลืมแยก เรายังมีความหวังครับทุกคน ผมสับไปไง ผมสับซองไปมันยังไม่ออกเรายังไม่เจอชายนี่เลย ผมว่าซองซ้ายสุดมาใช้มือซ้ายจับโชคดีมันเป็นเคล็ด tag team ผมเห็นเหลืองๆเป็น tag team แน่นอน แต่ tag team ธาตุอะไรดีวะ tag team ธาตุอะไรดีวะ อ๋อ เซอร์ไนท์นิมเฟียก็เห็นคนเล่นอยู่นะครับอันนี้มันเป็น art พิเศษป่ะเป็นแค่ RR ทั่วไปนะครับ มีแต่ใบที่เราไม่ค่อยได้ใช้จริงๆช่างเชื่อมเนี่ยผมอยากได้เพิ่มอีกนะอยากเล่น deck ไฟแต่แบบโอกาสออกก็ไม่ได้เยอะมาก ไปครับทุกคนอย่าหมดหวังจงมีศรัทธา ฮึบ อีกแกเห็นของนี้ทีไรเซ็งทุกทีเลยเนี่ย เฮ้ยคาคิ มา ฮึบ อีกแก เฮ้ย ใบนี้ได้อยู่โวเคเนียน แยกครับแยกไว้โวเคเนียน ได้ใช้ โอ้ โอ้ โอ้โหไม่ได้แม้แต่แล้วโอ้โหจบกันเราต้องเปิดแบบไม่คิดอะไรมากอะแบบเปิดไว้งั้นๆอะเดี๋ยวมันจะมาเองเว้ยเนี่ย แบบเปิดเสร็จปุ๊บใช่ปะ เปิดเสร็จปุ๊บโยน โยนโยนโยน ใบนี้ Energy เขียว <laughs> ไม่เห็นวี่แววเลยทุกคน ไม่มีวี่แววเลยอะไรกันเนี่ย3ซองสุดท้าย ใช้มือซ้ายหยิบโชคดีเสมอ เฮ้ยชายนี่มันไปไหนวะ หรือว่ากล่องนี้มันไม่มีวะ แยกมิวทูไว้ มิวเฉยๆ ของดีมักมาซองสุดท้ายเสมอ เชื่อมดิ ของดีมักมาซองสุดท้าย ฮึบ ไปกันเลยเปิดมาไฟแสดงว่าตัวที่เราจะได้ก็คือไฟเว้ย นี่ไงได้ไฟแล้ว มึงใครเนี่ยซองสุดท้ายครับ ผมว่าบล็อกนี้เราหมดหวังแล้วแหละ มันค่อนข้างกล่อยเลยนะครับบล็อกนี้ ฮึบ ไม่มีวี่แววใดๆทั้งสิ้น จบไปครับกับบล็อกแรก Sun Moon Double Burst ผมเปิดมาน่าจะ 6-7 บล็อกแล้ว ไม่เคยได้กับเขาเลย มาครับ Double Burst Set A กล่องนี้ลุ้นอะไรดี เดี๋ยวนี้น่าจะคุ้มสุดละ จากล่างขึ้นบน เชื่อผมมาแน่จากล่างขึ้นบนครับ โดยเฉพาะซองสุดท้าย ฮึบ <laughs> ชีวิตหนอชีวิต มา ฮึบ คาบีกอน มาครับตัวต่อไป โอ้โห ไม่มีแววว่ะคุณ คือแบบ ยิ่งกว่าเปิดกาชาเกมอีกนะ เฮ้ยขอบ GX ขอบ GX ครับผมเห็นแวบๆครับ Energy ไฟฟ้า ปิกาจูเซคอมมันเนี่ย <laughs> เกโคกะ double R ครับ ผมไม่เคยเห็นเลยใบเนี้ย SR อยู่ไหนลูก SR อยู่ไหน ขอบแรธรรมดาแต่เป็น คามิสโลโก ฮึบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาต่อไป ไปได้ครับ เพลินๆไป ASMR แกะซอง ไม่ได้แม้แต่แลซองเนี้ย อ้าฮ่า ผมเอาไปชั่งน้ำหนักขายด้วยเนี่ย มาครับซองนี้ต้องมาแหละฮ่อเป็นแค่แลธรรมดาเฮ้ยเกลาดอสแต่ผมไม่ค่อยเห็นเกลาดอสในนี้แล้วอะที่เขาเล่นอะ เฮ้ยซองนี้ตัดแปลกซองนี้ตัดแปลกมันต้องมีอะไรแน่ๆ ร่องรอยมันแปลกๆว่ะ หรือว่าจะเป็นแค่การ์ดเทรนเนอร์ครับผม อยู่ไหนอยู่ไหนครับ อยู่ที่ไหน อีกแก เนสบอลมีด้วยเหรอเนี่ยอ๋ออยู่ไทยอยู่ A ก็ว่าทำไมไม่เคยเห็นผมมาไม่ทัน ปึ๊บ น่า tag team ครับผมว่าใบเนี้ย SR แน่ เริ่มจาก ดูธาตุก่อนเลย ธาตุน้ำอ่ะ เฮ้ย สวยอยู่ แต่ แสดงว่าเราใช้ดวงบล็อกนี้หมดแล้วครับผมคือมันยังไงมันตี180แต่ต้องติดจี้ถึง5อัน GX ก็ดู ไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างน้อยที่คุ้มที่สุด ก็คงต้องเป็นเดเนเน่แล้วล่ะ นั่นแหละคงคุ้มสุดละ ไปตกไปอยู่ใต้กองซะพวกเอง ปึ๊บปั๊บ หมดกัน หมดกันความหวังน้ำตาไหลหลิน ยังพอมีลุ้นทุกคนยังพอมีลุ้นครับยังพอมีลุ้น เดเนเน่อยู่ไหน ออกเถอะลูก ขอบฟอย วากานอน ปึ๊บอันน่ะ ผมว่า GX เห็นขอบดำๆสีฟ้า ตัวอะไรหรอ โพลีกอนแซด แซดเลยกูแซดเลยครับ ไม่มีความหวังเลย ปั๊บ แกะปรื๊ด เอ้ยยา มีคารุเกะเก็บไว้ เฮ้ย ใบนี้ผมได้ใช้ reset stamp นี่เราถึงขั้นที่ว่าต้องมาตื่นเต้นกับการ์ดเทรนเนอร์ธรรมดาที่เราได้ใช้แล้วอะครับคือแบบเราไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอะครับ เฮ้ย tag team tag team ปึ๊ดยัง ปึ๊ด ไปมึงบินไปทั้งคู่เลย คงยังไม่ถึงเวลา ฟึบ มีตัวไหนคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างไหม ไม่มี โอ้โห ดูกองเกลือเราครับ ผมไปถมที่ได้อะ เฮ้ยแต่เห็นขอบแล้วก็พอจะรู้แล้วเป็นตัวอะไรอ่ะเนี่ยคาแม็กจริงด้วย สี่ซองสุดท้าย ฮึบ ยายายา ไปครับ เฮ้ยเทรนเนอร์อะไรอ่ะ หมดแล้ว จบแล้วท่านผู้ชม ปิคาจู และซองสุดท้ายของเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าผมเปิดได้อะไรที่มันดีๆขึ้นมาในราคาเกิน1,000 บาทผมจะใส่บ็อกเซอร์วิ่งรอบหมู่บ้านตัวเดียว เกินพันนะท่านผู้ชมต้องเกินพันนะ990ผมไม่วิ่งนะ ไปจบแล้ว ดีนะกูไม่ได้วิ่งฝาโทคิวะได้ใช้เนี่ย จี้ใช้ เข็มตามเคยครับ สำหรับการเปิดบล็อก Sun and Moon เซต A กับเซต B ในคลิปหน้าเราก็คงจะเปิดบล็อกใหม่แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้บล็อกใหม่จะมานะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเราในรอบนี้คาแม็กอาดิโอสมีคาลูเกะเนี่ยพวกนี้ได้ใช้อันนี้มันเท่เฉยแล้วก็พวก SR ทั้งหลายนะครับมีใบนี้นะครับที่พอจะมีราคาอยู่บ้างมิวก็น่าจะขายได้วอลคาเนียนขายได้อยู่ทุกใบขายได้หมดแหละครับเพียงแต่ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านั่นแหละประเด็นนั่นคือกฎของการ์ดโปเกมอนนะครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับรอบหน้าต้องมาแล้วแหละแบบใบละ 3,000 ขึ้นบล็อกหน้ามาชัวร์เชื่อผมเจอกันครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผม